สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ในคลิปนี้เราจะมาสั่งสมสุตตะเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน ในคำสอนของตถาคต ในหัวข้อธรรมที่ชื่อว่า ถ้าเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้แล้ว ความตายจะไม่ทำให้เราสะดุ้งหวาดเสียว ในรายละเอียดพระอาจารย์ท่านจะได้ทรงสาธยายไว้อย่างไรบ้าง เพื่อนๆลองฟังดูนะครับ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆของชีวิตที่เกิดมานะฮะ ดังนั้น ลูกหลานเราเนี่ยที่เกิดมาแล้วเพื่อนๆ เมื่อพอที่จะรู้ความนะฮะ ให้เขาเรียนรู้อริยสัจสี่เลยเพื่อนๆตามกำลังอินทรีย์ของเขานะฮะ ทรงจำสวดสาธยายนะฮะกฎอิทัปปัจจยตาอย่างนี้นะฮะสี่บรรทัด กฎปฏิจจสมุปบาทนะฮะสายเกิดสายดับเหตุเกิดความตายเหตุดับความตายนะฮะ เพราะไม่รู้ว่าเขาจะตายเมื่อไหร่นะฮะเป็นทารกก็ตายได้เป็นเด็กก็ตายได้เป็นวัยรุ่นเป็นผู้ใหญ่เป็นคนแก่นะฮะ ตายได้ทุกเวลาเพื่อนๆ ถ้าเราเข้าใจได้เข้าใจสิ่งเหล่านี้แล้วเรื่องความตายเพื่อนๆ จะเป็นสิ่งที่เรา ไม่สะดุ้งหวาดเสียวนะฮะ <coughs> พระองค์ไม่มองเห็นใครที่ไม่สะดุ้งหวาดเสียวต่อความตายเพื่อนๆ ไม่มีความทุกข์แม้ชั่วขณะจิตเว้นพระอรหันต์ขีณาสพเท่านั้นนะฮะ นอกนั้นมีความสะดุ้งหวาดเสียวสั่นคลอนแห่งจิตทั้งหมดเพื่อนๆ <coughs> แต่อริยบุคคลนะฮะก็จะคลุมเรื่องนี้ได้ก็จะเข้าใจนะฮะ เราจะมีความมั่นใจเมื่อความตายจะมาถึงนะฮะ มีความมั่นใจหรือเรียกว่ามีสรณะมีที่พึ่งเพื่อนๆ มีที่พึ่งที่ถูกต้องนะครับ ผู้ที่สามารถใคร่ครวญข้อธรรม ใคร่ครวญธรรมะที่ตนเอง ได้ยินได้ฟังมาทรงจำมา เป็นอันเป็นคำที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระศาสดาในช่วงมรณกาเล คือช่วงเวลาตายเพื่อนๆ สังโยชน์ห้าที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้นนะฮะ เราจะได้เป็นอริยบุคคลขั้นต่ำคือขั้นที่3เพื่อนๆ แต่ถ้าไม่บรรลุธรรมในช่วงนั้น ก็จะมีโอกาสไปบรรลุธรรมในภพหน้าที่มีโอกาสเป็นเทวดาเพื่อนๆ การเกิดของเราก็จะมีการเกิดที่จำกัดแหละนะฮะ เกิดอีกไม่เกิน